ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอขึ้นเครื่องไปเสียมเรียบครับ
เพียงชั่วโมงเศษครับ ผมก็เดินทางมาถึงเมืองเสียมเรียบกัมพูชา และอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ผมจะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ที่ทุกคนกล่าวขวัญถึง นั่นคือปราสาทนครวัด
ตอนนี้มาถึงเสียมเรียบแล้วนะครับ
หากย้อนเวลาไปก่อนหน้านี้เพียง 9 ปีครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสกับปราสาทหินในยุคขอม ครั้งนั้นผมเดินทางผ่านไปยังจังหวัดกาญจนบุรี และพลัดหลงไปพบกับปราสาทเมืองสิงห์โดยบังเอิญ การได้พบพระพักตร์ของพระเจ้าชยวรมันที่ 7 ในครั้งนั้น ทำให้ผมตั้งความหวังว่าวันหนึ่งผมต้องเดินทางมายังเสียมเรียบให้ได้ ความใฝ่ฝันของผมได้เป็นจริงขึ้นมาแล้ว และอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ผมจะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ที่มีนามเรียกขานว่า นครวัด ก่อนหน้าการเดินทางเพียงไม่กี่วัน ผมได้นัดหมายตกลงกับสุขเขียน ชายหนุ่มชาวกัมพูชา เพื่อที่จะเป็นผู้นำพาในการเดินทางคราวนี้ เราจองที่พักไว้ในกลางเมืองเสียมเรียบ และแน่นอนว่าเมื่อมาถึงเสียมเรียบแล้ว ก็อดไม่ได้ที่จะเที่ยวชมบรรยากาศ เราใช้เวลาไม่มากนักในการเที่ยวชมบรรยากาศกลางคืน เพื่อเก็บแรงไว้สำหรับเดินทางในวันรุ่งขึ้น เช้าตรู่วันที่หนึ่งในเมืองเสียมเรียบ เราได้พบกับผู้นำทางของเรา ซึ่งเช้าวันนี้เป้าหมายแรกก็คือ นครวัด สุขเขียนได้พาเราไปทำบัตรเข้าชม ซึ่งในวันนั้นไม่มีนักท่องเที่ยว มีเพียงกลุ่มของเราเท่านั้น นั่นแสดงว่าเรามาสายกว่าคนอื่นๆ ซึ่งรีบไปแต่เช้าตรู่เพื่อที่จะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าที่นครวัด
จุดที่ซื้อตั๋วเข้าชมครับ
เมื่อได้เดินทางมาถึง ครั้งแรกที่ผมได้เห็นนครวัด หัวใจผมเต้นระทึกอก พระอาทิตย์ยามนั้นกลมโตสีหมากสุก ลอยเด่นอยู่เหนือองค์ปราสาท เป็นความรู้สึกตื่นเต้น เป็นความรู้สึกที่ผมบอกไม่ถูกว่าผมรู้สึกเช่นใด มันเป็นความรู้สึกเฟื่องฟูอยู่ในหัวอก การเดินทางมาถึงนครวัดครั้งนี้ เหมือนผมได้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ค้างคาอยู่ในใจ เป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบายจริงๆครับ ทุกคนเคยคิดเหมือนผมไหมครับว่า ทุกอย่างมีช่วงเวลาและจังหวะของมันเองเสมอ นับแต่ได้พบพานปราสาทเมืองสิงห์ เมื่อปี 2555 และตั้งความหวังที่จะเดินทางไปยังเสียมเรียบ เพื่อชมปราสาทนครวัด ผมก็ได้พบว่าแท้จริงแล้ว ปราสาทนครวัดก็ประดิษฐานอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครนี่เอง นั่นคือองค์จำลองที่ประดิษฐานอยู่ใจกลางพระราชวัง และผมเองก็แทบจะไม่เชื่อตัวเองว่า ในวันนี้ผมได้นำพาตัวเองมายืนอยู่ภายในพระมหาปราสาทอันยิ่งใหญ่ ซึ่งมีนามเรียกขานว่า พระบรมวิษณุโลก หรือปราสาทนครวัด
วันนี้ผมอยู่ที่ปราสาทนครวัดนะครับ
ปราสาทนครวัด ถือเป็นหมู่มหาปราสาทในลัทธิศาสนาพราหมณ์ครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างอันมหัศจรรย์อีกแห่งหนึ่งของโลก ได้ถูกสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง ซึ่งอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 หรือราวพ.ศ. 1650 ถึง 1700 ความน่าตื่นใจของนครวัดอีกประการหนึ่งก็คือ รูปจำหลักบนผนังศิลาที่ระเบียงคด ซึ่งบอกเล่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาแห่งยุคสมัยนั้น ผมปรารถนาที่จะค้นหาที่มาของคำว่าสยัมกุกะ หรือเสียมกุกในปัจจุบัน และปรารถนาที่จะใคร่ชมกองทัพอันยิ่งใหญ่แห่งพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง ความสนใจในประวัติศาสตร์การสงคราม และการสะสมอาวุธโบราณ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่นำพาผมมายังนครวัดแห่งนี้ ประกอบกับเมื่อกลางปี 2562 ผมได้รับอาวุธโบราณมาเล่มหนึ่ง นั่นก็คือผดาก หรืองอนไถแห่งพระพลเทพในยุคกฤษณาวตาร และบัดนี้ผมก็ได้ค้นพบว่าเหล่าขุนพลทั้งหลายได้ถืออาวุธชนิดนี้อยู่บนหลังช้างและบนหลังม้า ปรากฏอยู่บนภาพสลักในระเบียงคดแห่งนี้
ปราสาทนครวัดเนี่ยสร้างในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่2นะครับใน
มื้อเช้าวันนี้เนี่ยเป็นเพียงอาหารง่ายๆครับ ซึ่งเป็นขนมปังอย่างฝรั่งเศส ในสไตล์ของชาวเอเชีย หลังจากทานอาหารเสร็จ เราก็เก็บภาพแล้วก็เที่ยวชมโบราณสถานกันต่อครับ ผมใช้เวลาในช่วงต้นของการเที่ยวชมกับการเดินชมภาพสลักบริเวณระเบียงคดครับ โดยเฉพาะภาพประวัติของพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง ผมสงสัยว่าพระองค์คือใคร พระองค์เกี่ยวข้องกับพนมรุ้งอย่างไร และพระองค์มีความสำคัญต่อภูมิภาคนี้อย่างไรเมื่อ 900 ปีที่ผ่านมา พระองค์ทรงสร้างเทวาลัยแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อบูชาองค์พระนารายณ์หรือว่าพระวิษณุ จึงเรียกว่าบรมวิษณุโลก ซึ่งปัจจุบัน เรียกว่านครวัด ถือว่าเป็นโบราณสถาน ซึ่งเป็นเทวาลัยที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ พื้นที่โดยรวมประมาณ 1.6 ล้านตารางเมตร สิ่งที่พิเศษก็คือ ปราสาทแห่งนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตก นอกจากจะเป็นเทวาลัยซึ่งบูชาองค์พระนารายณ์แล้ว ยังใช้เทวาลัยแห่งนี้ในการเก็บพระศพของพระองค์เอง ซึ่งภายหลังพระองค์สิ้นพระชนม์ จึงทรงพระนามว่าพระบรมวิษณุโลก ผมได้เดินชมกระบวนทัพอันเกรียงไกรของพระองค์อย่างตื่นตาตื่นใจ และแน่นอนว่า สิ่งที่ผมกำลังตามหาก็คือกองทัพของชาวเสียม หรือภาษาสันสกฤตใช้คำว่าสยัมกุกะ ซึ่งอาจจะแปลความว่า กองทัพของชาวสยามอันฮึกเหิม ซึ่งเราไม่รู้ว่าสยามหรือสยัมในที่นี้คือชนชาติใด แต่โดยรากศัพท์ของภาษาสันสกฤต หมายถึงอิสระ หรือผู้ที่เป็นไทยแก่ตัวเอง เมื่อมองดูนาฬิกา เวลาก็ใกล้เที่ยงเข้ามาทุกทีครับ เราเหลือเวลาที่จะชมปราสาทนครวัดเพียงแค่เวลาเที่ยงเท่านั้นครับ ช่วงบ่าย เราต้องเดินทางไปยังปราสาทบายน แต่ยังเหลือสิ่งที่อยากจะดูอีกเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะเหล่านางอัปสรา ซึ่งผมยังไม่ได้ชมตามที่มีคำกล่าวขวัญถึง ความมหัศจรรย์ของนครวัด คือภาพแกะสลักเหล่านางอัปสราครับ ซึ่งมีจำนวนมากนับพันนาง อัปสรานั้นเกิดขึ้นจากพิธีกวนเกษียรสมุทร ซึ่งเป็นคติของการก่อกำเนิดโลกในลัทธิของศาสนาพราหมณ์ สิ่งวิเศษมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในขณะกวนเกษียรสมุทรก็คือเหล่านางอัปสรานี่เอง เมื่อเอ่ยถึงอัปสรา หลายคนนึกถึงภาพนางในวรรณคดีโบราณ หรือไม่ก็นาฏศิลป์ไทยประยุกต์ของกรมศิลปากร หรือภาพสลักบนผนังศิลา ใครจะคิดบ้างว่า เมื่อเวลาล่วงผ่านมาแล้วไม่น้อยกว่า 900 ปีก่อน นางเคยมีตัวตน เคยมีลมหายใจ เคยแย้มยิ้ม หัวเราะ ร้องไห้ มีรักมีชัง เหมือนดังเรานี้ และถ้าหากว่านางเหล่านี้ไม่ใช่นางในวรรณคดี หรือเป็นแค่ภาพสลักบนผนังศิลา แต่นางเคยเป็นมนุษย์ เคยมีเลือดเนื้อ เคยถามไหมครับ ว่าพวกนางเป็นใคร มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร จะมีใครที่จะสนใจใคร่รู้ ย้อนไปเมื่อพ.ศ. 2562 ผมได้รับพัสดุชิ้นหนึ่งครับ ภายในเป็นวัตถุที่มีรูปร่างแปลกตา วัตถุชิ้นนั้นเป็นวัตถุโบราณครับ จะว่าคล้ายแหวนก็ไม่ใช่แหวน จะว่าเป็นจี้ห้อยคอ แต่ก็มีขนาดใหญ่ สีวัตถุชิ้นนั้นเป็นสีเขียวหยก เพราะเป็นสนิมสำริด แต่ไม่น่าเชื่อว่า 5 เดือนถัดมา วัตถุโบราณชิ้นนี้ และวิถีชีวิตของการเดินทาง ก็นำพาผมไปยังเมืองเสียมเรียบ หรือว่าเสียมราช ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้คาดคิด เหมือนจะตั้งใจ แต่ไม่คาดคิด เหมือนจะคาดหวัง แต่ไม่ได้ตั้งใจ การเดินทางคราวนั้นทำให้ผมได้รู้ถึงที่มาและต้นตอของวัตถุชิ้นนี้ครับ 4 เดือนหลังจากได้รับวัตถุชิ้นนั้นครับ ผมเดินทางไปยังพระบรมวิษณุโลก หรือเป็นที่รู้จักกันในนามนครวัด ที่นี่ผมได้พบกับสิ่งที่ผู้คนยุคนั้นได้บอกเล่าถึงประวัติศาสตร์ ความเชื่อ และวิถีชีวิต ผ่านรูปสลักบนผนังศิลา และหนึ่งในนั้นคือรูปสลักอันน่าตื่นใจ เป็นรูปสลักของสตรีโบราณในหลากหลายรูปลักษณ์อิริยาบถ ซึ่งเรียกขานกันในนามว่าเหล่านางอัปสรา ที่นี่ผมได้พบกับความลับของวัตถุที่ตนเองได้รับมา ว่าสิ่งนั้นคืออะไร ใช่แล้วครับ วัตถุนั้นถูกใช้ประดับตกแต่ง ห้อยไว้กับสอของนาง ทุกนางที่ได้รับวัตถุรูปร่างอย่างธรรมรงค์นี้ ล้วนยินดีปรีเปรม แต่ไม่ทุกนางที่จะได้รับสิ่งนี้ประดับกาย หากนางใดได้รับครอบครอง ย่อมภาคภูมิใจ ยิ้มแย้มรื่นเริง มีเพียงหนึ่งนางเท่านั้นที่เศร้าสร้อยในดวงหน้า เรียบเฉยในวงพัก หรือจะเป็นเพราะช่างสลัก เจตนาที่จะให้เป็นเช่นนี้